หาโลนี่แหละรถ กันได้เบิด
อยู่บ่บ่
ขายของ
นั่นแหละ
บ่น้อยเด้อปลารถห้าโลโอ้ปลาดุกบ่ระวังเด้อ
มันแล้วโลดเก็บแล้วแล้วมันก็
ยังว่าเนี่ย มาหน่อยแต่ว่าสิได้หลายอยู่
ตายดอก
จ้อยเบียงก็บอกมา
จอยไปแก้เขาของพ่อใหญ่อัน
เอาดูปะไป
จง
ไปเลยบ่ไปนำกันเลย
ว่าจะใส่เราสิ
ค่อยไปเรียกเอา เอา จงพวกเราจะของแก
อันเพิ่นว่ามันหลายว่าซั่น
อืม
เหมือนไปแก้ซอยกัน
แก้ซอยกัน
มันจะใส่ หลาน มันจะใส่หลานเพิ่น
แต่ปลาตัวใดอันบ่อนแห้งๆ
ยัก
บ่ทันเห็น <laughs> ยังบ่ทันเห็น
สมน้ำ
<laughs> โจรบ่อนแห้ง
บ่อนแห้ง นี่นะอยู่มาสันว่าปานว่าเลี้ยงแข
โอ้ปานนั้นติ
เอ้ยบุบบับบุบบับอยู่สานั่น
ตัวนึงครับไม่ได้บวกไม่ได้
ว่ามันสาอัน
โอ้ปลาไหล
ใหญ่พยาบาล
หางปลาไหล
บ่อนคักแล้วอยู่นี่คัก
มีหางปลาไหล มีหางปลาไหล โอ้ยมันยังเด็ด
เดี๋ยวเอาแล้ว
โอ้มาทันครับโอ้ยนี่ไหน
เมื่อยเร็วกว่านั้นตัวว่าบ่ทันมัน
โอ้ย
สปีดขึ้นตัว
ไม่ไหนมันไม่ ไม่ก็คนนะ
โอ้ย
เนาะมันอยู่ในสิตมแห้งไว้
นั่นเด้ มันสิไปไวกว่าคนจังได๋อยู่นี่
คนเร็วของมันได้ล่ะ
อืม
เออ
ตัวใหญ่สิมีอยู่เนาะตัวใหญ่
นี่ เอาก็จะกินกินไว้บอกบอกไฟมันไงยังวะ ต่ำขวดขวด
แม่นบ้านแม่นไปด้วยเนาะ
เอาเนี่ยไม่ได้
ไปรีบไปซื้อเบียร์
อ๋อสด
แล้วพญาฤทธิ์
เออก็ ถาม เบิ่งเจ้าของสาเพิ่น
จังหวะน่ะ
ไปไปซื้อเบียร์ของดาว
เอาไปครับตัวอยู่บวกนะเอาละ
ว้าวมาสั่น
เป็นหางมันบดไปได้ซ้ำเสียว
ได้อยู่
ปลาไหลไหม
แล้วเด้ว่าหั่น
เดี๋ยว
ตัวบ่ใหญ่วะ
ตัวท่อนอยู่ซี่ท่อนอยู่ก้อยติ
เดี๋ยวมันเห็นปลา
จำหำมักจ้อยน่ะ
ไปว่าถ้าเบิ่งเด้อผู้ปลาไหลอยู่หั่น
ไป
มันแม่นบ่ ผู้บักใหญ่เด้
ใส่บ่ได้ที่เข้าไป
ผมยากฮอดพุ่น
เอายกแม่ไปให้เทื่อปุ่นปุ่นปุ่น
ยกเลย
สอบหาขวดมาวัน
อืมชอบหาขวด
เสียใจเนี่ย
อันนี้ยายหนูกำลังรัดเปียงให้เรา
ได้ไปยังบ่มีฝาหมุน
มี
หาฝาเขาได้เนาะ
เอาบักกันอันขวดไงค่อยตัดเนี่ยป้า
เดี๋ยวซุ่มเสียบโยนเนี่ย
ตรงนี้มันก็ตัดบ่ได้มันก็บ่มีดากตัดบ่ได้
มีดเปียกมีดไหลก็
มันมีดากเก่าข้อมันตัว
พังว่างบ่ได้มันว่างบ่ได้
ว่า
อยู่ใน
ตั้งบ่ได้
น้ำอันใดล่ะอยู่ถังนั่นพังตู้นั่นตะไคร้ มีแล้วแมวมาแล้วกูว่าเสียวมาก
หอมซื้อมาแล้วหาบักกอก
บักหอยจูบเพื่อหอยเชอรี่ให้เล่าทายแน่น
นี่
ทั้งบักหอยจูบทั้งบักหอยเชอรี่
ซื้อมาบ่ได้ขายว่าซั่น
โอ้ยออก
อยู่ตลาดบ้านตาดนะ
บ่ได้แก้ว
ว่าน แวะซื้อหอมซื้อนั่นว่าซื้อบักกอก
เสียกกระสร้างผิดมันค่อยไหล อยากลงบ่
เอ้าไปโยนไก่
สร้างอย่าว่า
เอาบักลาบ่มานำ
ว่า
เด้
ขอยไปเฮียนก็เจ้าขอยก็ได้กินไส้โจกไส้ขวดดอก เสียงหน้ามันแล้ว
จังทีละมันค่อยเขาก็บรรยากาศขั้นเอาแก้วยังว่าดีแล้วมันบ่คืออยู่ทง
กินไส้แก้วไส้โจกมันคือจังอยู่เฮียนพันโพด
ครับเออ อันโยงเสียมันได้บรรยากาศนะ
เขาไปใส่เราก็ยางมาตอนออกแล้วก็ยางกับเมียบ้านอีก
เพิ่นอยากเพิ่นย่างลงมาดอก
มาตอนออกทีนึง
ขั้นบ่มาแสดงว่าบ่อยากมันพยดม
มาซุ่มอยากกันยังมา
สิปุ๋ยแม่ ยกร้อยเกียนนั่นนะ
โอ้เขาไปเพิ่นพร้อมติยาย
ต้องเขา
วันพุธพุ่นละเลี้ยงวันพุธแม่นบ่แม่
มันเป็นสิ
บ่ได้นั่นวันพุธดอกลูก
เด้บ่ได้
อันนั้นเฮาก็ต้องหายเล่าโลด
เออบ่ได้เลี้ยง
เออบ่ได้เรียกว่าวันพุธวันนั่น
ผมเอาเอา
แม่ก็จีบมาจีบ
เอามือสะดวกรถเนาะไม่ไง เอามือสะดวกรถบ่ต้องว่าวันพุธวันนี้หรอก
เอาตัวคือเกียงตัดตัว
เขาผู้ใดมาย้อน
ปล่อยปลาไหม
ว่า เอาจังๆรถยังวะ
พ่อยาม
ฮะ
เขาหน้าย้อนบ่
ใส่
ใจ
เกี่ยวย้อนโอจีย้อน
เอาสีบ่ให้แล้ว
ไอ้ของผู้ใดหั่น
บนหน้าพญานั่นบ่
หน้าผู้ใด
โอ้หน้าย้วนอ่ะนี่
ยังบ่ทันได้แล้ว
หน้าย้วนหน้าย้วน
อ้อ
ผีไปก็มีลูกกวางเที่ยงต้น แต่ว่าพอท่านได้ถามกันมาเพื่อน ปีกายเราได้สามร้อย
น่าก็ถูก
ปีกายปาดที่ทั่วกวางเที่ยงรถได้เรียกสองเที่ยว
เกือบน้องปวด
แต่ว่า ลูกน้องพญาฤทธิ์ขั้นย่ำสามอยู่ว่านี่ขั้นเอาขึ้นบ้านมาปั๊บหน่อยมารถกันคนนี้
เพื่อนคือไปจัดซื้อดอกกันนมม้ามากัดใจข่อยเนาะ
กัดว่าหรอ
ว้ายคันคนบ่ เฝ้าคุกไก่หน่อยไว้นะมันเรียบร้อยแล้วมันนอนอยู่กับแม่
หมาเพิ่นนั่งหน้ารถจักรยานประจำตัว
เออนั่นน่ะ ไอ้ตายหมาตายเด้อสนองเพื่อน กล้าลงมา
คนลงมาแม่ผู้ใดลงมานำตี
โอ้ ลองถามมือเด้อ ฟันต้องฟันไปจุ่ม
ดาวบ้าวคนยังมาอยู่ สิได้บ่วัน
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวคุกเลยคุกเลย
มองอยู่เจ้ายังมา
เร็วเร็ว ว่าคุกซ่า
ยังมาลักบักข้าววัน
โอ้ โอ้ จับมันได้จับมันได้
นี่แหละ
โชว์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 
นั่นนั่นนั่น
กูตัวนั้นเห็นบัวเด็ก
ยกขึ้นมาด้วย
ผู้ใหญ่เลย คิดปวดโอ้ตายแล้วแค่เด็กน้อย
บอกว่าผู้ใหญ่เอาปลารถผู้ใหญ่เอาปลารถ
เอาบักหน่อยมาทางนอกมา เอา ข้างหลังมาตอนแรกว่าปีนมาทางนี้แล้วแค่นี้มันมาบ่ได้ตอนนี้
ยังไปยังไป เออนี่ตนาละนั่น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 
ไปไป
ไป เอามือจะจะจับได้
ไปได้อยู่ พ่อขับมานำทาง
ไปใช้เลยล่ะนอน
มาอันไม่ขีดเนี่ยเธอ
ไม่ขีดไม่ไม่ไม่ ปลูกยากยาก เลือก
โอ้ยมันก็ธรรมดาละล่ะ เมื่อนั้นตัวสิได้ของนึงกับยางตายออกคือกันเอาตื้อของเดียว
ป้าเด็ก
น้ำมัน
มันพ่อดอกซ้ำนี่
มดแดง
ขาวจากผ้า
ขึ้นนับพังไปอยู่เมื่อคืน
เกิดจะเสียบได้พญาฤทธิ์
ครับ
เห็ดบ่เสียบบ่ทาดิมันสิเสียปลาดิ
หอมครบเบิดซื้อมาพร้อมเมื่อวานนี่
เทียบเป็นบ่
เธอ มาพร้อม
ขั้นฮักแท้แล้วเนี่ยมันขึ้นล่างบ่ล่ะมึง
วาย
ล่างบ่ ไปจับอย่างหน้าเจ้
เฮ็ดจังไหนห้างห้างเนี่ยห้างจังกี่ได้ เจ้าไปหน้าดู
ข้างไหนข้างไหน
กองกองมาตัว มันดึงมากก็ตัด
ฟันเนี่ย
ปั้นจันเนาะ
ดึงปลายมาก
ไม่ฟันหรอก แต่ว่าคมคมเนี่ย
โอ้ตาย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 
คนกับงาไม่ซ้ำกันเนาะ
มัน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  มาจันนะ
เอาเอา
มันไหลอ่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ไหล ไหลใส่
ก็ว่าหักเอางาปลายมันครับ มันแตกเนี่ยแตกเดี๋ยวนะ หักก็หักหักหักงาปลายมันเบิด
แล้วหัน
ไปบ่
หันค่อยหักลงมาหนึ่ง
มันแตกมันแตก
บาดคอ
ดึงลงไป โอ้ขาดไป
หักเจ้าหักเจ้าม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 า
อะไรคนเนาะ
หลายคนอยู่หรอก
โอ้ย
ใจห้างแล้วมันใบไม่แห้งหรอก
โอ้ย
บ่มี
เอามาขีดมึงไป
บ่บ่ หน้าหน่อยเด้อ
ยกมือเข้าไปหา อยู่ในนั้นล่ะ
จ้างมาโดดเหยียบเนาะ
โอ้ยโอ้ยลืมเสือพระยดม
มาปากก็ต้อง
เอออย่าสิมีปากเด้ออยู่ในศาลมีปากอยู่ในนั่นน่ะ
ลืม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 
สิกินแต่ผู้อยู่ทั้งโคกนั่นติ
ลืมลืมลืมเดี๋ยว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 
บ่
อย่าให้ได้ศูนย์เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ เอาจับไปดู
เปิดไปปลายมันจะไปเปิด
เปิดขวดรวดแล้วเปิด เอาขวดยกให้เพื่อนรวดเออเออเปิดขวดยกขวดรวดมันจะ
เอากินแบบฝรั่งรถ
กินคือฝรั่งไป
เออ
เอาเอา นี่ดม
มันมันแก้วมันสกปรกเอากวนเลย
ลงกับพวกตัวพญาลิตเอาอันนั้นลงมาใส่หลายเนาะใบงากระถินนรกไหม
ดอกมันก็คูมือตัวตี
เออ
โอ้ยบาปประโดน
ค่อยเปิดไปทีละหน่อย
บ่มองตั้ง
เออตั้งใส่ก็ได้บ่บาดนี้พัก
กินพร้อมได้ไหม
เดี๋ยวได้บรรยากาศ
เย็นพร้อมเนี่ย
ตั้งไปตั้งไงมันจะจ่อจะของได้ไหมเนาะ เว้ยใส่จับถึงปั๊บโดนตัว
ต้มใส่บาตร
ซ้ำแซ่ตู้แล้ว
จ้างเฝ้าคิดพ่อเนาะให้เพิ่นได้
โอ้โอ้
ให้เพิ่นได้ออกปากขอกินน้ำเพียง
เปิดขวดเบียร์ให้ขอบคุณครับประธานว่าโอ้ย
บ่ปฏิเสธเลย
ถ้าเบิ่งแต่เราจกปลาแล้วบ่แพงนี่ยังให้โอ้ย
นั่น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 เกีย
พ่อท่วงตะป่าเอาตะป่ามาจกเฮ็ด ยางบ่เอาให้กินเลย
วัดอ้อมซ้ายอยู่นี่สองรอบวัดตาเบ้าอยู่นี่
ตะกี้เราขวดอยู่หุ่นเด้เราอุตส่าห์วนมาไกลๆก็บ่พากันว่า
มันจะไปอีกรอบนึงเจ้
เออ
เดี๋ยวคอ
ตัดบ่ไหลมือนี่ยายแดงตัดไหลบ่มือนี่
เอาไปมาตามหมอคนนี้เลย คุณนบีนะบอกขอ
คือสิว่าคือหรอกคันย่างไหนก็สิมันมืออื่นผุละติเดี๋ยวเถอะเบิ่ง
เดี๋ยวกันแล่นลงไป
ยายแม่บ้านนะบ่
เออย่ำแรงแล้วมาตัด
เห็นบ่นั่น
เอา
มืออื่นนั่นลุงนี่ก็ยังมาสิกู้ก้อนเขาอยู่
เศร้าเดียว
เออนั่นแล้ว โยมมาอีกบ่ย้ำอีกเออนั่นแหละก็แล้วแต่สถานการณ์คือว่าแบบว่ากัน
ยายอยากงาม
ยายก็อยากน้ำเด้อเอาไปให้ยายน้ำ
โอ้
อุ้ยบ่พอดอกแมวอีกขวดเดียวนึง
มาแล้วเอ็มไปจ้างปลาได้บ่เนี่ยปลาดุกไปปลาดุก เออไว้ในขวดละเดี๋ยวลุงตุ่มมาแล้วต้องกวดดอก
ตุ่มมาแล้วตุ่มมาแล้ว
เออ คัก
ลุงตุ่มมาแล้ว
จังมือฮะยากกันบ่
น้ำหาบ่เห็นจะไปแล้วบ่เห็นยากได้พาอยู่
โอ้ยมันค่อยพากันซื้อได้ปีนั้น
ค่าค่าคนยืมไปบ่
สมมุติกันเขามีสี่คนกันมัน คืออันไปเจอกันพวกตำรวจเขาบ่ว่า
ว่านแล้ว
โอ้
โอ้ยแซ่บๆจัง
เขาคือบ่เขาคือบ่ มาประกอบที่หลังกันแยกคนละส่วน
เดี๋ยวเขาก็แยกมาอยู่เขาก็นั่นอยู่ ตู้นี่กันละเอียดเขาคันเห็นเขาก็นั่นพร้อมแล้ว
นี่ขายอีก
นี่
ขายบ่ผิดกฎหมายแต่คนไปซื้อมาซื้อแล้ว
มีผู้ผลิตมีผู้ผลิตอยู่
เอาคือโลกในโลกนี่ล่ะ เห็นบ่
เออก็ได้ว่าแหละ
กันกันเขาขายอยู่ร้านบ่ผิดมันบ่ แต่เขาต้องมาเรียนมันผิดมันบ่ ถามรถผู้เมียเพิ่นเป็นเจ้าเพิ่นรู้จักดี
มีใครมาที่เป็น
เอาปลา
เต็มอยู่
เอาปลาไหลมันได้เด้อปลาไหลมันได้เด้อกาตุ่ม
เอาอันเอาทั่วห้างมันอยู่นี่